สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะฮะวันนี้ก็มาดูตัวปี 56 นะครับ เป็น 1.6J นะครับคันนี้ตั้งราคาไว้ที่ 149,000 บาทนะครับผมสภาพเดิม นะฮะหน้าเดิมหลังเดิมรถสวยนะครับคันนี้นะครับ เพิ่งมาถึงบ้านเหมือนกันนะฮะ ก็จะทำสีขาวมุกนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ก็จะมาดูที่บ้านแต้ก็ได้นะครับ ผมตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ใส่สเกิร์ตเดี๋ยวเรารอเข้าทำสีนะครับ ผมก็เหลือออกเป็นบางส่วนนะฮะ เตรียมเข้าไปทำสีนะฮะคันนี้ตั้งราคาไว้ที่149,000 บาทนะครับ ปี 56 เหมือนกันนะครับ ผมสำหรับคันนี้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ 1.6J นะฮะปี 56 นะครับ ก็รอเอาไปทำสีนะครับ รอดูตอนนี้เราดู คนขับรถอยู่ยังไม่ว่างนะครับ นี่นะฮะ สวยๆนะครับ ช่วงนี้ทางช่องจะปิดโฆษณานะครับ ไม่เปิดโฆษณาแล้วจะเป็นคลิป วิดีโอต่อเนื่องเลยนะครับ ผมให้พี่น้องได้ดูแบบอิ่มจุใจนะครับ เพราะว่า จะไม่มีโฆษณาแล้วครับ ทำเป็นคลิปยาวตลอดเลยต่อเนื่องเลยนะครับ ก็ขออัปเดตนะฮะในช่วงค่ำคืนนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ พี่น้องท่านใดมองหารถใช้นะครับ สวยแน่นอนนะฮะการันตีให้เลยนะครับ 1.6J ปี 56 นะครับเกียร์ออโต้นะครับใช้น้ำมันระบบเดียวนะฮะแล้วก็คันนี้เป็น 1.6 1.6G นะครับ ก็ รอเอาเข้าทำสีเหมือนกันนะฮะปี 13 นะครับ ตั้งแต่ขายรถมานี่เป็นคันแรกเลยนะครับปี 13 ปี 56 เหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ตัวแท้เลยนะครับปี 56 ปี 13 นะฮะ นี่นะครับ 1.6G เกียร์ออโต้นะครับ สภาพสวยนะฮะ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาเข้าไปทำสีนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะฮะโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เราจะทำสีขาวมุกนะครับ ผมขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณพี่น้อง FC นะฮะที่ให้การติดตามนะครับ ทางช่องนะครับ ผมนะฮะ ก็รอ ช่างหลุนช่างนิวเอาไปทำสีนะครับ นี่นะฮะ เกียร์ออโต้ 1.6G นะครับคันนี้ปี 56 นะครับ ปี 13 นะฮะเอกสารพร้อมโอนนะครับ ผม นี่นะครับคิดค่าส่งตามระยะทางคันนี้ตั้งไว้ที่ 159,000 บาทนะครับ 159,000 บาทนะครับผม นะฮะ ปี 13 นะฮะคันนี้นะครับ ดูคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ ยังไม่มีใครจองนะครับผมนะฮะเหลือแล้วเป็นบางส่วนนะครับ เหลือแล้วเป็นบางส่วนนะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่น้อง ดูตอนทำสีเสร็จก็แล้วกันนะครับเผื่อท่านใดอยากจองไว้ก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมพี่น้องนะฮะ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปแค่3 นาทีก็พอนะครับ ผมให้พี่น้องดูนะฮะการอัปเดตนะครับสำหรับลูกค้าทางเขื่องในนะครับ ตอนนี้รถเตรียมพื้นเรียบร้อยนะฮะรอพ่นสีอย่างเดียวเลยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ลูกค้าเขื่องในนะเดี๋ยวเราอัปเดตตอนพ่นสีอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมแล้วก็ลูกค้าทางลพบุรีนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมขอบคุณครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หลังจากดูคลิปนะฮะจบนะครับ ผมขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมสวัสดีครับ